ว้ายปลาอีหยังบ่ล่ำยิ้ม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 มันกินอีหยังนั่น
ปลาดุกเอื้อยปลาดุก
เอาเจ้าเอาหยังให้มันกินนั่น
เอาอันมักมี่สุกเอื้อย
โว้ยข่อยบ่เชื่อดอก
เอามักมี่ตัวละจะเบิ่งคักๆที่ดอกมักมี่ได้น่ะ
เอาเจ้าบ่ได้ว่านหัวอาหารลงก่อนบ่
บ่เดียว
ปาดมองเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเจ้าคือง่ายแท้
ไว้เฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะใช้พื้นที่ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดเนาะ
เลี้ยงก็เลี้ยงใต้คอกเป็ด
<laughs> โอ้ยคอกเป็ดก็บ่ได้ขี้ลงดอกเว้ยเขามีแนวรองอยู่เพิ่น
<laughs>
<laughs>
มักง่ายหลายเนาะพุ่นน่ะ
บ่แม่นมักง่ายเขาเอิ้นว่าใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์นี่บักมี่อีหลีเดะบักมี่อีหลีเดะนี่
<laughs> โอ้ยบักมี่
บักมี่อันสุกกินบ่ทัน ก็เลยมาปาดปาดปาดแล้วก็เอาบี้ลงให้เพิ่นกินซั้นได้เสียดายมันตัวละเอื้อย
โอ้ยเจ้าบ่ถิ่มจักอย่างเนาะ
บ่ทิ่มน่ะเนาะแต่บักฮุ่งสุกมันก็ยังกิน
แต่กี้ก็เคยเห็นแต่มันกินบักฮุ่งกับบักบวบ
<laughs> เออบัก
บัดนี้มากินบักมี่คือโพดแต่ปลาเจ้า
ว้าย บ่ธรรมดาเดะปลาข้อยปลากินเจตัวเอื้อยเจ้าบ่เชื่อ้ซั้นบ่ว่ามันกิน
โอ <laughs> บ่ทันเชื่อแล้ว
เว้ยกินอีหลี เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อสิโยนลงให้เบิ่งเด้อ
บ่เชื่อ
มันบ่ธรรมดาเดะปลาม่วนนี่ คันคนอันบ่อันนี้แน่นั่น ขี้ร้ายกว่ามันพู้นใดเพราะว่ามันกินบ่เลือก
<laughs> โอ้
<laughs> นั่นเห็นบ่ถ้าเบิ่งเด้อ
ปา ดบุญยุ่มยำยุ่มยำยุ่มยำเว้ยคักเนาะโพดคักเว
ว้าย้
ยปลากินเจ
มาอีหลีเด้อนี่เด้อ
จะเอาขึ้นมากินอยู่บ่ปลานั่นรสชาติมันเป็นแนวใด
ฮ้วยก็เอามาเฮ็ดกินอยู่เดะล่ะเอื้อยเอามาลาบมาอันต้ม
มันบ่ได้กินขี้เป็ดขี้ไก่บ่
บ่แหล้วขี้เป็ดจั่งใดอั่นใต้คอกเป็ดอยู่แต่ว่าเราก็หาแนวรองเดะเอาผ้ารอง
โอ้
เราก็จั่งเอาออกมาอั่นบัดนี้น้ำมื้อนี้เราก็เอา EM สาดลงแหมเอื้อย
ถ้าพานบ่ได้กินเหม็นเนาะซั้นเนาะ
มันบ่เหม็นบ่กุยดอกเพราะว่าอั่นมันเป็นอันปลาที่มันน้ำมันก็คือเขาเอิ้นว่าน้ำมันไกลนั่นนะน้ำเบิดไร่นานี่
อืม อืม โอ้น้องบักใหญ่หนึ่งเนาะ
หนองบักใหญ่เวลาเราเอาโยนลงให้มันกินมันก็ คือมันลากไปกินหม้องอื่นได้จั่งซี้นะเอื้อย
เออ
มันน้ำระดับน้ำเราก็ควบคุมลางเทื่อมันก็คันช่วงฝนบ่มามันก็น้ำมันก็น้อยเราก็เอาน้ำ บ่อบาดาลโซลาร์เซลล์เราเติม
โอ้
คันน้ำฝนมาคันมันหลายมันเป็นตาออกเราก็ ดึงระดับน้ำลดระดับน้ำลงจั่งซี้นะ
ปล่อยออกว่าซั่นซะ
ปล่อยออกปล่อยออกเอาน้ำเข้าน้ำคือน้ำมันสิหมุนเวียนตลอดจั่งซี้นะเอื้อย
อืมน้ำออกน้ำเข้า
น้ำออกน้ำเข้าตลอดเราก็ควบคุมระดับน้ำแหน่ ก็จั่งซี้แหล้วเราสิมัวแต่ไปซื้ออาหารมาให้มันกิน มันคือสิไหวเอื้อยมันบ่ไหวเดะ
ประหยัดคักประหยัดแน่ปลาก็รู้จักใจเจ้าของ
ว้ายข้อยบ่ได้ขี้ถี่เด้อข้อย <laughs> ใช้วัตถุดิบเป็น
<laughs> บ่ถิ่มจักแนวแม่ใหญ่ขี้ถี่ <laughs> บักมี่ก็บ่ถิ่มบักฮุ่งสุกก็บ่ถิ่ม
ว้ายถิ้มมันเฮ็ดหยังเสียดายมันตั่วเอื้อย เอ้ยก็ยังว่า
บักบวบแห้งๆโยนให้เพิ่นปลาดุกกินเสยโอ้ย
โอ๊ยบักบวบแห้งบักบวบแห้งก็มาเฮ็ดญ้อยขัดหม้อเว้ย
คักคัก เออ
หมากบวบแก่ก็ปาดๆลงก็ให้ปลาดุกทำงานเท่านั้นตัวสิเอาหยังมากมาย
อืม
เขาท่าบ่ล่ะ
เขาท่าตัว
เลียนแบบบ่ล่ะ
เรียนดู
<laughs> ตัวใหญ่ในปลาม่วนนี่2ตัวต่อกิโลพุ่นเด้อนี่เด้อ
เว้ยบ่ว่าแล้วมีแต่ตัวใหญ่ๆบิ๊กๆเลย
ว้าย ปนตัวเดียวกินได้3เหือน <laughs> เขาท่าเนาะ
เขาท่ากะท่า
สิเลียนแบบบ่ล่ะ
เลียนแบบอยู่ดอกมีไงขี้ถี่
<laughs> พี่น้องเด้คิดว่าจังไดพี่น้องสิเลียนแบบหมอลำบ่ ถ้า ถูกใจก็กดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้สวนหมอลู่ทำเกษตรในเด้อจ้า
โอ้ยยกโป้ให้โลดแหล้ว
เลี้ยงปลาแบบง่ายๆบ่ต้องอิหยังมากมายใช้ ของที่เรามีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดจ้ะพี่น้อง บ่ต้องไป เปลืองหัวหงอาหารให้เพิ่นกินเท่าที่มีอยู่นี่ล่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สวนหมอลู่ทำเกษตรในเด้อจ้าคลิปหน้าจั่งค่อยพ้อกันคลิปนี้ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า